กว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่ไม่ฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้าง
แจมอินมาก
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。又有喜。
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เอาจริงดูแล้วก็ซาบซึ้งใจมากๆเลยนะครับคือรูปแรกๆเลย
ครับ ไปเรื่อยแล้ว
你看，我们要有一点自由空间，让他们，你看，他们私底下就是这样子的，我带他们出去呢都是这样子的，你看，他们多么默契。所以有时候呢，我说主持人少说话一点，我们别说这么多话，让他们自由发挥。对，你们就可以看到最天真。
ทุกคนอาจจะเห็นข่าวแล้วผมมีบ้านมีรถอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเงินให้ทางครอบครัวเลี้ยงดูได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ ส่วนหนึ่งคือมาจาก ละคร
ครับ
มาจากผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสสองคือแฟนคลับ
อืม
สามคนนี้เลยฮะถ้าไม่มีพี่ฟิล์มผมก็
ครับ
ทุกคนก็ไม่ได้มารู้จักผมแบบนี้ในบทบาทของจิวอ่ะเพราะเราเล่นด้วยกันในเรื่องมาฮะ
ครับ
อันเนี้ย
ชะตาที่ทำให้เราได้มารู้จักกัน
ครับ
ผมดีใจมากที่ได้เห็นทุกคนมีความสุข
อืม
ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคน ได้เห็น ทุกคนกรี๊ดได้เห็นทุกคนแบบมีความสุข happy ในแบบทุกๆวัน ผมอยากให้ทุกคน มีความสุขแบบนี้